สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขา พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาดูพลังงานฝั่งคุณกันก่อน พลังงานฝั่งคุณที่ขึ้นมาดูเหมือนเป็นพลังงานของคนที่โชคดีจังเลยนะคะ ไพ่ของคุณขึ้นมาเป็นไพ่ของโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต เป็นพลังงานไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมบูรณ์ ความสำเร็จความเข้มแข็ง ความมีสมดุลนะคะ พลังงานไพ่ของคุณดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ บางคนมีโชคลาภนะคะ บางคนมีพลังงานที่เหมือนมีโอกาสถูกหยิบยื่นเข้ามานะคะ ในเรื่อง ในเรื่องของการเงินนะคะ อืม บางคนมีงานเข้ามานะคะ มีงาน เขาเรียกว่าอะไร บางคนอาจจะเป็นงานที่สอง งานที่สาม เขาเรียกว่าอะไร งานเสริม ที่เป็นโอกาสทางการเงินให้กับคุณนะคะ อืม งานหลักก็ดีอยู่แล้ว ไม่รู้สึกว่างานหลักของคุณก็ เป็นอะไรที่บางคนอาจจะกำลังประสบความสำเร็จ บางคนสร้างความมั่นคงในชีวิตให้คุณได้ดีอยู่แล้วนะคะ อืม แต่มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามานะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีเนี่ย อาจจะมีไอเดียโอกาสจากใครบางคนถูกหยิบยื่นเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะมีใครบางคนนำพามาซึ่งความมั่นคงในชีวิตนะคะ นำ เอ่อ มี offer ที่เป็นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอะค่ะ ดูมีความสุข อืม จากพื้นที่ที่คุณมีความสุขอยู่แล้วก็อาจจะนำพาคุณไปสู่จุดที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อืม ไพ่ความคาดหวังเป็นไพ่สิบ สิบเหรียญนะคะ ไพ่ What to expect เออ ไม่รู้สึกว่ากลุ่มหนึ่งมีพลังงานของใครบางคนที่กำลังจะเข้ามา มอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ความรู้สึกดีๆ ความมั่นคง ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก บางคนอาจจะมีพลังงานของเนื้อคู่โซเมตเข้ามาในชีวิตนะคะ ดึงคุณให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดจากพลังงาน ความทุกข์ความทรมานจากพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก พื้นฐานดวงของคุณเป็นไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณมีพลังงานของคนที่โฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับความมั่นคง ในชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ อืม แล้วมีพลังงานของใครบางคนที่เขามีความมั่นคงในระดับเดียวกัน พอๆกัน พอๆกันกับคุณ กำลังจะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่คุณยังไม่เจอกับเขาเนี่ย คุณหันหลังให้เขา คุณยังไม่เห็น คุณยังไม่รับรู้ถึงพลังงานของเขา บางคนอาจจะมีพลังงานที่เหมือน ด้วยความที่เป็นพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame เนาะ ก็คนคนเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกยึด ยึดเหนี่ยว ยึดมั่น กับคนคนนี้เอามากๆ จนไม่ได้หันมองพลังงานของคนใหม่ๆเลย อืม บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอีกแล้ว ไม่คิดว่าใครคนใหม่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาได้มากเท่ากับคนคนนี้อีกแล้ว นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่ามีพลังงานของใครบางคนที่เป็นพลังงานของคนที่ คนที่ เข้ากับคุณได้อย่างพอดิบพอดีอะค่ะ เป็นคนที่เหมาะสม ราชาถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญ กำลังจะเข้ามานะคะ คุณเป็นพลังงานของคนที่ ช่วงก่อนหน้านี้ดูแลตัวเอง อืม ดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดีนะคะ อยู่กับตัวเอง มีสติกับตัวเอง พัฒนาตัวเอง The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ จนคุณมาอยู่ในจุดที่ไม่รู้สึกว่าโชคชะตามองเห็นว่าคุณพร้อม กับพลังงานดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ พลังงานที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณมองเห็นอนาคต ไปไกลๆ สามไม้ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ ห้าเหรียญ สามเหรียญ บางคนพอมีคนใหม่ๆเข้ามายังรู้สึกเป็นห่วงพลังงานของคนคนนี้อยู่ ไม่รู้สึกว่าคุณยังเป็นห่วงพลังงานของคนคนนี้อยู่ คนใหม่เข้ามาเขาจะเข้ามาพร้อมกับ offer ดีๆ offer ที่มันหนักแน่นมั่นคง และพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า อย่างรวดเร็วอะค่ะ อัศวินถือดาบในขณะที่คุณยังอาจจะยัง เขาเรียกว่าอะไร ภาวะพะวง ภาวะพะวงหลัง กับพลังงานของคนคนนี้ เนี่ยเขาเอา commitment ที่ที่คุณสามารถถ้าคุณ พร้อมที่จะคว้ามือที่ยื่นมาค่ะจากเขา เขาพร้อมที่จะพาคุณไปข้างหน้าได้ในทันทีเลยพลังงานของคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ไพ่สองเหรียญ แต่คุณลังเล พลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames เนี่ยความรู้สึกมันจะเหมือน intense มากๆนะคะ ผูกพันกันลึกซึ้งมากๆ จน พอมีพลังงานของคนใหม่เข้ามาต่อให้เป็นพลังงานที่ดีที่ดูใช่มากๆคุณก็อาจจะรู้สึกว่า รู้สึกลังเลที่จะ ก้าวต่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่หันมองหันกลับมามองพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame ของคุณเลย อืม บางคนมีแนวโน้มจะปฏิเสธพลังงานของ คนใหม่ที่จะเข้ามาด้วยซ้ำ อัศวินถือถ้วยโอ้แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอะค่ะมีใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ The Lovers The Sun เขาเข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ พลังงานของคุณอย่างที่ไม่บอกไปตอนแรกเป็นพลังงานของคนที่โชคดีนะคะ กำลังจะได้เจอเจอกับสิ่งดีๆซึ่ง เอาจริงๆตรงกันข้ามกับพลังงานของเขาในตอนนี้ที่ไพ่ขึ้นมามากๆนะคะไพ่ของเขากำลังจมอยู่กับ การพังลงการความสับสนวุ่นวายในชีวิตในขณะที่พลังงานของคุณกราฟชีวิตของคุณกำลังพุ่งไปข้างหน้าเจอเจอแต่สิ่งดีๆทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานและ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กำลังจะดีขึ้นด้วยนะคะตามมา ไพ่สรุปเป็นไพ่หกไม้นะคะ อืม นั่นแหละเป็นพลังงานที่มีคนเข้ามานะคะแต่ว่าคุณยังสับสนเป็นห่วงความรู้สึกคนคนนี้อยู่ ว่าคุณจะสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีความสุขกับใครอีกคนได้ไหม โดยที่ไม่สนใจเลยอีกต่อไปแล้วว่าคนคนนี้จะ จะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง อืม ต่อไปมาดูพลังงานทางฝั่งเขากันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกมีแต่นี่แหละไพ่ห้าไม้ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ The Tower นะคะ ดูชีวิตวุ่นวายจังเลยดูมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะพยายาม ในโลกโซเชียลไม่รู้สึกว่าเขาพยายามที่จะทำให้คุณเห็นว่าเขาดีและเขา move on ไปและเขาโอเคแล้ว นะคะ อืมแต่ว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นจริงๆที่คุณมองไม่เห็นนะคะ เป็นสถานการณ์ ที่ มันไม่โอเค มีสถานการณ์บางอย่างที่ไม่รู้สึกว่าเขาเลือก เดินหันหลังจากคุณไป แล้วเขาคิดว่าไปสู่จุดไปสิ่งไปหาสิ่งนั้นมันจะ ทำให้ชีวิตเขาดีกว่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันทำให้เขา ต้อง ต้องสร้างภาพตรงนั้นขึ้นมา ว่าสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพื่อที่จะกลบเกลื่อนพลังงานที่เขาเจอ อืม บางคนไปเลือกคนใหม่ บางคนไปเลือกเพื่อน บางคนเลือกครอบครัว แต่สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันเป็นความล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน ไม่รู้สึกว่ามีพลังงานที่เขากำลังสร้าง ภาพลวงตาบางอย่างขึ้นมา เหมือนบางคนก็หลอกตัวเอง บางคนก็หลอกคุณ นะคะ ว่าเขา ว่าเขาเลือกถูกอะไรแบบเนี้ย ไม่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองเลือกผิด เลือกพลาดไป อืม Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ เขาถูกแขวนเอาไว้เนี่ย เขากำลังเผชิญหน้ากับวิบากกรรม ไพ่ความคาดหวังของเขาเป็นไพ่แปดไม้นะคะ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะมีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะ ยอมรับสภาพ ยอมรับกับตัวเองว่า แย่แล้ว เลือกผิดไปแล้ว นะคะ แล้วเขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเนาะไพ่ Death ในวันที่คุณอาจจะมี ในวันที่คุณอาจจะเลือกก้าวต่อไปข้างหน้ากับใครอีกคนแล้วก็ได้นะคะ มาดูซิไพ่พื้นฐานดวงเป็นไพ่อัศวินถือไม้ ไม่รู้สึกว่าด้วยความที่ตอนนี้พลังงานของเขาดูอยู่ในภาพลวงตาของตัวเองที่เขาสร้างขึ้นมาเอง จนทำให้เขาไม่ได้มองเลยว่าชีวิตของคุณตอนเนี้ย กำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างไรบ้าง เขาพยายามกลบเกลื่อนสถานการณ์ในชีวิตของตัวเองอยู่พลังงานที่ขึ้นมานะคะ จน สุดท้ายจุดหนึ่งเขาฝืนต่อไปไม่ไหวแล้ว ฝืนบอกตัวเองว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ไหวแล้ว ทำให้เขาเหมือนพุ่งทะยานกลับเข้ามาหาคุณจนเหมือนปั้งมา มาพบเจอกับความจริงที่ว่า คุณมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเสียแล้ว ไพ่ในอนาคตอันใกล้ ได้ไพ่สองไม้นะคะ อืม เนี่ยเมย์รู้สึกว่าถึงจุดหนึ่งเขาจะคิดออก เขาจะ รู้สึกว่า ตัวเองต้องไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คำนี้มันคืออะไรอ่ะ มัน ไม่ดึงดัน ที่จะ ที่จะไปต่อ ไม่ดึงดันที่คิด ที่เหมือน คิดว่าตัวเองถูก สิ่งที่ทำนั้นมันถูก แล้วจนทำให้เขาเดินไปในทิศทางที่ผิดมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆอะค่ะ เหมือนไม่มีจุดไหน บางคนเนี่ยไม่มีจุดไหนสักจุดเลยที่กลับมาหยุดคิดแล้วยอมรับกับความผิดพลาดของตัวเอง พยายามฝืนไปต่อว่าไม่เป็นไรหรอก ไปได้ไม่เป็นไรหรอก มัน มันโอเค ฝืนบอกตัวเอง จนมองไม่เห็นจุดยืนของตัวเองณ ณ วันนั้น ณ วันนี้ บางคนมีอีโก้สูงมากๆนะคะ ไม่ยอมรับกับหนทางที่ตัวเองเลือกว่ามัน พลาดไปแล้ว ไพ่อุปสรรคปัญหาเนี่ยเป็นไพ่ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ เนี่ยมีพลังงานที่เขาพยายามฝืนหลอกตัวเองอยู่นะคะ ว่าเขามีความสุข ไพ่ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน แต่เดี๋ยวจุดหนึ่งที่เขาหันกลับมามองพลังงานของคุณ เขาจะมองเห็นว่า แท้จริงแล้ว ความสุขที่เขาหลอกตัวเองกับความสุขที่แท้จริงที่คุณมีมันคนละคนละเรื่องกันเลย อืม ความสุขที่คุณมีจะไป เขาเรียกว่าอะไร ไปเปิดตาเขาอะค่ะ ทำให้เขาตาสว่าง ว่าสิ่งที่เขาเป็นมาเนี่ย สิ่งที่เขาเลือกมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาหลอกตัวเอง สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆ เขาพยายามแก้ไขนะคะ หลังจากนั้นน่ะ หลังจากที่เห็นสถานการณ์ต่างๆ ความเป็นจริงหลายๆอย่าง เขาพยายามที่จะแก้ไข ไพ่สรุป อืม พยายามที่จะ ทำให้ตัวเองกลับมาอยู่ on track เป็น เป็นอยู่บนหนทางที่ ไม่หลงอะค่ะ ไม่หลงทิศทางไปมากกว่านี้ เขาส่องชีวิตคุณนะคะ แต่ว่ามีพลังงานบางอย่างที่ไม่รู้สึกว่า บางคนเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณมีใครคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะเป็นพลังงานของคุณที่ไม่ได้อัปโหลดชีวิต ไม่ได้อัปเดตชีวิตขนาดนั้น ไม่ได้โพสต์รูป หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ว้าว เป่าประกาศให้ ให้ผู้คนได้รู้ว่าคุณมีใครเข้ามาในชีวิต หรืออะไรแบบเนี้ย หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เลือกคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ได้เปิดทางให้คนใหม่เข้ามา อืม พยายามที่จะ คนเนี้ย พยายามที่จะสอดส่องมองดูมองหาข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะ อืม บางคนก็ไม่ ไม่รู้เลยว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาในชีวิต แล้วทำให้เขาเหมือนรู้สึกว่ากลับมาอยู่บนหนทางที่ถูกต้องแล้วพยายามอะค่ะ มีความพยายาม The Star ไพ่ของชาวราศีกุมเนาะ เหมือนชีวิตเขาล่องลอยอะ ช่วงนี้ไพ่ที่ขึ้นมาชีวิตเขาล่องลอยเหมือนเขาหลอกตัวเองอยู่ แล้วเดี๋ยวพอจุดหนึ่งที่มันภาพลวงตามันแตกสลายหายไปอะค่ะ เขาจะต้องกลับมาอยู่นิ่งๆกับตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเดินกลับมาบนหนทางที่ถูกต้อง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมั่นคง เข้มแข็งและมั่นคงก่อนในขณะเดียวกันก็พยายามสอดส่องมองหาข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตของคุณไปด้วยนะคะ เพื่อจะดูว่าชีวิตของคุณเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เหมือนความสุขที่แท้จริงที่คุณมีตอนนี้มันคืออะไร เพราะเขามามองเห็นจุดหนึ่งเขาจะมองเห็นว่าชีวิตที่เขาใช้อยู่มันเป็นภาพลวงตา มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืน เขาหลงทางพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ในวันนี้ ต่อไปมาดูไพ่ข้อความกันนะคะชีวิตของคุณน่ะโชคดีมากๆเลย วันนี้เป็นเหมือนพลังงานไพ่ที่เป็นด้านมืดด้านสว่างเลย พลังงานในวันนี้นะคะ พลังงานระหว่างคุณกับเขา พลังงานของคุณกำลังพุ่งทะยาน พลังงานของคุณโชคดีมากๆ ในขณะที่พลังงานของเขาเหมือนจมดิ่งไปกับความมืด อืม ต่อไปมาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความที่เขาอยากจะฝากมาบอกกับคุณในวันนี้ เขาบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากที่จะแก้ไขมันนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาที่เคยได้ใช้ร่วมกันกับคุณในช่วงเวลาที่ยังมีคุณอยู่ ในชีวิต เขาต้องการคุณในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย เขาบอกว่าเขารู้นะคะว่าเขา เลือกเดินทางผิด แต่เหมือนอีโก้ของเขาตอนนี้ทำให้เขาเหมือนไม่อยากที่จะยอมรับมัน ไม่กล้าที่จะยอมรับมัน พยายามฝืนไปต่อ แต่เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งอะเมย์รู้สึกว่าเขาจะ เขาจะยอมรับมันนะคะ อืม เห็นไหม เขากำลังอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ของความยากลำบาก แล้วพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในตอนนี้ของเขานะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่กำลังตกที่นั่งลำบาก ในขณะที่ชีวิตของคุณดีขึ้นดีขึ้น เขาบอกว่าจริงๆแล้วแท้จริงแล้วในชีวิตเขาทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ เขาพยายามที่จะหยุดส่อง โลกโซเชียล โซเชียลมีเดียของคุณนะคะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตเขานะคะ เขาฝันอยากจะมีชีวิต คู่ร่วมกันกับคุณ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณ เขาบอกว่าคุณเหมือนเป็นสิ่งสวยงาม มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ดูดีไปหมด ในทุกๆมุมมองเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ พลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย